ประตูสู่อีสานที่ใครมาก็ต้องหลงไหล วันนี้ใบเฟิร์นจะพาทุกคนไปเที่ยวโคราชแบบครบรสเลยค่ะ จบที่ one day trip วันเดียวที่สามารถเที่ยวได้ทั้งสองอำเภอ นั่นก็คืออำเภอแก้งสนามนาง และอำเภอบ้านเหลื่อมค่ะ จะบอกว่าถึงจะเป็นอำเภอเล็กๆนะคะ แต่ก็มีความ unseen ซ่อนอยู่หลายอย่างเลยค่ะ ทั้งประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน โบราณสถานอายุกว่าพันปี วิถีชีวิตชุมชนที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ อาหารประจำถิ่นชั้นเลิศ เฟิร์นเองเป็นคนโคราช ยังไม่เคยรู้เลยค่ะ แล้วจะรอช้าทำไมล่ะ ไปเที่ยวกันค่ะ แล้วรู้ยัง โคราชเที่ยวได้ทุกเดือนนะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในระหว่างการเดินทางไปอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมานะคะ ใบเฟิร์นจะพาทุกคนปักหมุดไปที่โบราณสถานปราสาทปางกู่แก้งสนามนางนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ unseen ที่เรียกได้ว่ามีความแปลกเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว ลุยกันเลยค่ะ โบราณสถานปราสาทปางกู่ ซึ่งอยู่ในบริเวณวัดปางกู่ อำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมา เชื่อว่าหลาย ๆ คนคงไม่เคยมาที่นี่อย่างแน่นอนค่ะ เพราะใบเฟิร์นเองก็ยังไม่เคยมาที่นี่ ปราสาทที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหลังนี้ มีอายุมากกว่าพันปีเลยค่ะ อยากจะบอกว่าเก่าแก่มาก ๆ โบราณสถานนี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 และ 17 ค่ะ แล้วก็ยังเป็นโบราณสถานที่แปลกหนึ่งเดียวในประเทศไทย แต่แปลกยังไงอะเหรอคะ มันแปลกตรงที่รูปแบบสถาปัตยกรรมเป็นลักษณะปราสาทหลังเดี่ยว หันหน้าไปทางทิศตะวันตก 3 จุด ซึ่งคล้ายกับปราสาทนครวัดที่ประเทศกัมพูชาเลยค่ะ ตื่นตาตื่นใจแล้วก็ประทับใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้มีโอกาสนะคะมาปราสาทที่มีอายุมากกว่า 1,000 ปีเลยค่ะ ซึ่งเป็นปราสาทที่สวยมากๆ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ พื้นที่ unseen ของโคราชบ้านเราอำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมา เดินทางมาต่ออีกนิดค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ จุดนี้เรียกว่าสะพานไม้บึงพลายหรือชาวบ้านจะเรียกกันว่าสะพานไม้บารมีหลวงปู่สมภารอนาวิโล มองจากภาพมุมสูง สวยงามมากๆเลยค่ะ สะพานไม้ที่เห็นทอดยาวกลางหนองน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งใหญ่มากๆจริง ๆ ค่ะ สะพานแห่งนี้มีเรื่องเล่าด้วยนะคะ นอกจากจะยาวแบบยาวมากๆถึง 142 เมตรแล้ว ยังเป็นสะพานที่มีอายุเก่าแก่เป็นร้อยๆปี สร้างจากต้นไม้ที่ถูกฟ้าผ่า เพราะชาวบ้านเนี่ยเขาจะไม่เอาไม้ที่ถูกฟ้าผ่ามาสร้างบ้าน มันไม่เป็นสิริมงคลค่ะ ก็เลยเอามาทำสะพานเพื่อเอาไว้ใช้สัญจรระหว่างหมู่บ้าน แล้วตอนนี้ไม่ใช่แค่สัญจรแล้วนะคะ เรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์กอีกแห่งหนึ่งของอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะใบเฟิร์นกำลังเดินทางไปกันต่อที่อำเภอบ้านเหลื่อมนะคะ เพื่อไปเที่ยวที่ณวัดวิถีชุมชนบ้านดอนเป้าค่ะ ซึ่งจากอำเภอแก้งสนามนางไปที่อำเภอบ้านเหลื่อมเนี่ยก็ใช้เวลาแค่นิดเดียวเท่านั้นค่ะ ก็ขับรถชิลๆชมบรรยากาศสองข้างทางนะคะ ก็ถึงแล้วค่ะ เอาล่ะค่ะ ถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อย วันนี้นะคะใบเฟิร์นนัดผู้ใหญ่เอาไว้นะคะ เพื่อที่จะให้ผู้ใหญ่เนี่ยพาท่องเที่ยวชุมชนบ้านดอนเป้าค่ะ นี่ รถมาแล้วคิดว่าน่าจะใช่ สวัสดีค่ะท่านผู้ใหญ่หรือเปล่าคะ
สวัสดีครับน้องเฟิร์น ใช่ครับผู้ใหญ่เองครับ
สวัสดีค่ะผู้ใหญ่ค่ะ
สวัสดีครับ
อันดับแรกเลยมาปะหน้ากัน น้องเฟิร์นอยากรู้ความเป็นไปเป็นมาว่าทำไมที่นี่ถึงชื่อว่าบ้านดอนเป้า
ชื่อบ้านดอนเป้านั้นมาจากคำว่าดอนกับเป้าดอนนี่คือลักษณะของพื้นที่สูง เป้านี่คือต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับบวกกันก็เป็นดอนเป้า
อ๋อแต่คำว่าเป้าเนี่ยคือยังไงคะ
นะครับ เป้านี่คือต้นไม้ชนิดหนึ่ง
แล้วที่นี่มีให้ดูไหมคะต้นเป้าที่ท่านผู้ใหญ่บอก
มีครับทางวัดก็ปลูกอนุรักษ์ไว้อยู่
พาหนูไปดูได้ไหมคะ
ครับเชิญทางนี้นะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เนี่ยครับนี่คือต้นเป้า
อ๋อ อ๋อ โอ้
เผื่อใครมาถามว่าที่ไปที่มาของหมู่บ้านมันคืออะไรยังไงเราจะได้
ค่ะ อ๋อ
มีหลักฐานไว้ให้เขาดูส่วนที่เอาไปใช้ก็คือพวกใบครับที่เอาไปใช้ทำลูกประคบอะไรต่างๆนี่คือส่วนที่เป็นใบ
ที่เขาบอกว่าเป็นยาก็คือเอาใบไปทำ
ครับ เอาไปหั่นตากแดด
ตากแดดแห้งแล้วก็ไปทำผสมเป็นลูกประคบใช่ไหม
ใช่ครับ
มาทั้งทีก็อยากให้ผู้ใหญ่เนี่ยพาไปท่องเที่ยวชุมชนบ้านดอนเป้ากันได้ไหมคะผู้ใหญ่คะ
ได้ครับน้องเฟิร์นเอารถจอดไว้ที่นี่เดี๋ยวไปกับรถผู้ใหญ่อีก
ไปกับรถผู้ใหญ่
ใช่ครับ
ผู้ใหญ่พาหนูซิ่งใช่ไหม
คันนี้เลยครับ
ได้เลยค่ะงั้นหนูขอจอดรถไว้ที่นี่เลยนะแล้วไปกับผู้ใหญ่นะคะ
ครับ ได้ครับ
โอ้โห แม่แม่แม่ แม่แม่ฟ้อนรำกันสวยจริงๆเลยค่ะเดินทางมาปุ๊บชาวบ้านในชุมชนก็จัดการแสดงชุดใหญ่มาต้อนรับแบบอลังการสุดๆกันไปเลยค่ะ จริงๆแล้ววันนี้ค่ะพ่อขาน้องเฟิร์นมาตามหาน้ำพริกกุ้งสามรสซึ่งเขาบอกว่าน้ำพริกกุ้งสามรสเนี่ยเป็นสินค้าโอท็อปที่ขึ้นชื่อของอำเภอบ้านเหลื่อมด้วย
ใช่แล้วครับน้องเฟิร์นวันนี้มาถูกที่แล้วครับพ่อจะพาน้องเฟิร์นมาดูสถานที่เลี้ยงกุ้งก่อน
อยู่ไกลไหมอะ
ตรงนี้เลยครับ
ตรงไหนคะ
ตรงนี้แหละครับ
ตรงนี้
ใช่ครับ
หนูโดดได้เลยใช่ไหมคะ
ยังครับน้องเฟิร์น
อ้าว
เพราะว่ากุ้งอ่ะพ่อเตรียมไปให้น้องเฟิร์นแล้วไปดูสาธิตดีกว่า
ไปค่ะ เสียดายจังไม่ได้ลงบ่อกุ้งเลยสาทาครีมกันแดดมา
ทั้งหมดก็200ประมาณ290หลังคาเรือน
290หลังคาเรือนโอ้เยอะเหมือนกันนะคะ แม่จ๋าพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
น้ำพริกที่ว่าแม่จะให้หนูกินคือนี่ใช่ไหม
ใช่
สามรสเนี่ยนะอันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่จ้ะ ยังจ้านี่แม่เตรียมไว้เฉยๆต้องมาช่วยกันทำก่อน
อ้าว เหรอตายแล้วข้างหน้านี่คือของที่เตรียมไว้จะต้องทำใช่ไหมเอาหนูก็นึกว่าเซ็ตแล้วให้หนูกินอันนี้เลยหนูกำลังจะบอกว่าหนูจะห่อกลับบ้านได้ไหมเพราะมันเยอะมากมีอะไรบ้างที่เราจะต้องปรุง
ทำเป็นไหม ใช่ค่ะ <laughs> น้ำมะขามเปียกน้ำ
อันนี้น้ำมะขามเปียก
จ้ะน้ำปลาดี
น้ำปลาเกลือ
เกลือ จ้ะพริกป่น
พริกป่น น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายโอเคเราเริ่มจากอะไรก่อนแม่เราใส่อะไรก่อน
น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายจ้ะ เอาของเหลวก่อนจ้ะใส่ของเหลวในกระทะก่อน
ของเหลวก่อนของเหลวเข้าไปเฟิร์นใส่ไปเลยค่ะจะได้เหลวแห้งไม่ใช่
จ้ะ <laughs> เอาน้ำมะขามเปียกลงก่อน
อ๋อน้ำมะขามเปียกลงก่อนอันนี้นะคะให้เหนียวเลยนะ
ให้มันจ้ะ ให้มันหนืด
แล้ว อะไรต่อจ้ะแม่
น้ำปลา
น้ำปลาเหรอคะ
<laughs>
แล้วต่อไปคืออะไรคะแม่
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายน้ำตาลทรายนี่ก็ใส่หมดเลยเหรอคะแม่
จ้ะเทลงมาเลย
ต่อไปเกลือเคี่ยวกับความร้อนให้มันได้ที่
ใช่ จ้ะให้มันหนืด
ให้น้ำปลาให้น้ำตาลให้เกลือมันละลายเข้ากันทั้งหมดก่อน
ใช่จ้ะถ้าว่าได้ที่ก็จะยืดเป็นเหมือนยางมะตูมอ่ะ
กลิ่นหอมมากเลย และนี่คือวัตถุดิบที่เราจะต้องใส่ต่อไปใช่ไหมคะแม่อันนี้คืออะไรคะ
ใช่ค่ะ อันนี้กระเทียมทอด
กระเทียม อันนี้หอมทอดแล้วก็กุ้
หอม หอมทอดกุ้งใช่ค่ะ
งอันนี้คือกุ้งอะไรคะแม่
กุ้งขาวไวนาไม้
กุ้งขาวเวนนาไม
ใช่
มันหนูไม่เคยได้ยินชื่อมันคือยังไงคะ
มันเป็นสายพันธุ์ที่แบบเขาเหมือน เลี้ยงน้ำก่อย
กุ้งขาวเวนนาไม
กุ้งขาว จ้ะ
หนูก็ไม่เคยได้ยินชื่อกุ้งนี้เนาะ
คือทั้งกลุ่มนี้ก็จะเน้นวัตถุดิบที่เราเลี้ยงเองทำเอง
กุ้ง เวนนาไม
กุ้งค่ะ
เนี่ยพูดไปพูดมาก็จะไปกุ้งไดนาไมต์เคยกินป่ะลูกอมไดนาไมต์อ่ะอย่าน้ำลายไหลนะคนดูอ่ะ
กินเลย
งั้นหนูเข้าปากไปเลยกลิ่นเขามีความหอมเนาะอันเนี้ยกรอบนุ่มนี่กุ้งนี่คือที่พ่อพาหนูไปดูที่บ่อเมื่อเช้าใช่ไหมคะที่จับมา
ใช่จ้ะใช่
โอ้ โอ้โหอันนี้คือเคี่ยวได้แล้วแม่ลองโชว์หน่อยค่ะโชว์หน่อยโชว์แบบ
เคี่ยวได้ที่แล้ว
นี่เป็นไงเป็นไง
ความหนืด ให้ชิมถ้วยหนึ่ง รสชาติ
ดีมากเผ็ดไปปลายแต่จะโดดนำในเรื่องของความเปรี้ยวความหวานความเค็มจากตัวกุ้งอ่ะคือมันเข้ากันมากเลยแล้วมันได้กลิ่นหอม กระเทียมกลิ่นหอมของหอม
หอมเจียวจ้ะ
แม่จ๋าอันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์โอท็อปของชุมชนเรา
ใช่ค่ะ
ซึ่งจริงๆมีขายที่ไหนบ้างคะ
ขายเนี่ยจะทำแบบสองอย่างขายตามตลาดของ
ค่ะ
ศูนย์ราชการหน่วยราชการจ้ะณเวลาเนี้ยก็ไปขายที่มทส ค่ะ
และสำหรับใครที่อยากมาท่องเที่ยวแล้วก็อยากมาอุดหนุนนะคะน้ำพริกกุ้งสามรสนะคะสามารถติดต่อมาทางผู้นำชุมชนบ้านดอนเป้าอำเภอบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชสีมาได้เลยค่ะ
เป็นความภูมิใจของอำเภอบ้านเหลื่อมเนาะเลี้ยงได้ที่นี่เพราะว่าหลายๆคนไม่รู้ว่าโคราชมีกุ้งคิดว่าเราไปเอากุ้งที่อื่นอะไรเงี้ยค่ะจ้ะ
อ๋อ บรรยากาศแบบนี้ดีต่อใจสุดๆไปเลยค่ะได้นั่งรถพ่วงของชาวบ้านนั่งกินลมชมวิว feel นี้คือบอกได้เลยว่า feel good มากๆขับรถผ่านบ้านไหนเนี่ยก็มีเด็กๆโบกมือทักทายเป็นภาพที่น่ารักจริงๆค่ะนี่แหละต่างจังหวัดที่แท้ true ก่อนกลับขอแวะหาของน่ารักน่ารักกลับไปฝากเพื่อนๆที่กรุงเทพกันสักหน่อยแอบเห็นคุณยายกำลังนั่งจักสานหมวกจิ๋วเป็นพวงกุญแจน่ารักอ่ะ สวัสดีค่ะแม่ค่ะสวัสดีค่ะทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ กำลังสานหมวกค่ะ
ลูกขออนุญาตนั่งด้วยได้ไหมคะอันนี้คือหมวกอะไรทำไมมันเล็กขนาดนี้คะแม่
ได้ค่ะ หมวกเป็นพวงกุญแจค่ะจะเป็นกิ๊บติดผมก็ได้ค่ะ
แล้วที่เห็นนี่คือใบจากเหรอคะหรือใบอะไร
ต้นไหลค่ะต้นไหลค่ะอันนี้ต้นไหล
อ๋อเหรอ
ต้นไหลนี่มันจะเหนียว
ต้น อ๋อตอนแรกหนูเข้าใจว่านี่เป็นต้นโกกนี่ไม่ใช่ต้นโกกนี่คือต้นไหล
ไม่ใช่อันนี้ต้นไหลค่ะ
แล้วอันนี้ที่แม่ทำอยู่นี่คืออะไรคะ
อันนี้ก็คือหมวกอันนี้ค่ะ
หมวกเล็กอันนี้เหรอคะ
หมวกเล็กอันนี้ค่ะ
อันนั้นคือแม่แบบเหรอคะหรือว่า
อันนี้ คือแม่แบบค่ะ
เราต้องบิดเหรอคะแม่มันต้องบิดด้วยเหรอ
ความละเอียด ต้องบิดไม่งั้นมันจะขาด
แม่คะหนึ่งชิ้นเนี่ยที่แม่ทำเนี่ยในแม่แบบมันเนี่ยใช้เวลานานไหมคะแม่
หลายชั่วโมงเหมือนกันค่ะ2-3 ชั่วโมงเพราะ
2-3 ชั่วโมงต่อหนึ่งชิ้นเราต้องใช้ความชำนาญพอสมควรเหมือนกันถูกไหมแม่
ค่ะต้องใช้ความชำนาญพอสมควร
มันต้องถักกลับไปกลับมาแล้วมันต้องใช้แบบบิดด้วยใช่ไหม
ไปกลับมา ต้องบิดด้วย
แล้วอย่างนี้ราคาต่อชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่คะแม่
35 บาทค่ะ
35 บาทโอ้นี่มันจะเป็นแบบนี้เลยค่ะเราจะทำเป็นกิฟก็ได้แม่บอกหรือว่าจะทำเป็นแบบพวงกุญแจห้อยอย่างนี้ก็ได้คุ้มค่ากับราคามากเพราะว่าแม่บอกว่าต่อ1ชิ้นน่ะก็คือใช้เวลา 1-2 ชั่วโมงนี่ น่ารักมากเลยห้อยเป็นพวงกุญแจห้อยกุญแจบ้านกุญแจรถ
ต่างหูก็ได้เป็นกิ๊บติดผมก็ได้ค่ะ
แต่เป็นกิฟติดผมนะทุกคนกำลังเข้าเลยเนี่ยแบบน่ารักจุมุจิมิ งั้นก่อนที่หนูจะซื้อของฝากกลับไปหนูขอลองทำหน่อยได้ไหมอะ
ได้เลยค่ะ
ว่ายากขนาดไหนแม่ต้องบอกหนูนะว่าหนูถักผิดแม่ได้เริ่มใหม่เลยนะ <laughs> มา
ค่ะค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่แค่ของฝากค่ะ แต่มันคือความตั้งใจของคุณยาย ที่ช่วยกันคิดช่วยกันทำออกแบบมาให้มันเป็นสินค้าที่น่ารักและมีคุณค่าต่อใจขนาดนี้ ราคาก็ไม่แพง มีตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักร้อย เห็นแบบนี้แล้วไม่ซื้อกลับบ้านได้ไงอ่ะก็มันน่ารักอ่ะสำหรับใบเฟิร์นนะคะ การได้ออกไปท่องเที่ยวในที่ใหม่ๆ มันเป็นการเติมไฟ เติม passion ให้กับชีวิตค่ะ แล้วคุณล่ะ ได้ออกไปเที่ยวในที่ใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยไปกันบ้างหรือยัง อยากแนะนำที่นี่นะคะ โคราช ถ้าใครมีโอกาสอยากให้มาสักครั้ง เพราะโคราชเที่ยวได้ทุกเดือน